ขอทุนเรียนจีนที่เมืองไหนดี ตอนนี้ประเทศจีนเขาเปิดประเทศแล้วนะ นักศึกษาเนี่ยก็กลับไปเรียนได้แล้ว แล้วเราก็อยากไปเรียนภาษาจีนที่เมืองจีนเหมือนกัน อยากไปเรียนวัฒนธรรม อยากไปเรียนภาษาแบบถ่องแท้เลย แล้วจะต้องเลือกยังไงอะมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยต้องดูว่าเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหน ชอบแบบเมืองที่เจริญเจริญ คนเยอะๆ แสงสีเสียงเยอะๆ เด่นทางด้านการค้า วัฒนธรรม เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแนะนำเป็นเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น ฉงชิ่ง หรือถ้าใครที่เน้นทำธุรกิจเนี่ย ก็จะไปที่กวางโจวก็ได้ แต่ถ้าใครชอบความแบบสงบ ชอบความธรรมชาติ คนไทยอาจจะไม่ได้เยอะมาก จะแนะนำเป็นซูโจว หางโจว คุนหมิง ซีอัน แบบนี้ได้เลย อย่างที่สองเรื่องอากาศ ใครที่ชอบอากาศหนาวๆ feel แบบไม่อยากมีเหงื่อออก มีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย อุณหภูมิแบบติดลบ ก็ต้องไปภาคเหนือเลย แต่ถ้าใครชอบอากาศแบบพอดีพอดี สิบ องศา หรือว่าประมาณแบบถึง สามสิบจะแนะนำเป็นโซนภาคใต้